ว่าอันมีคนมาเขียนให้ก็บ่ได้ฝันหลายนะจ๊ะ
เอาย้อนหลัง7งวดเนี่ยเอาย้อนหลัง7งวดที่ถือมานี่ เป็นจังไดความฝันหรือว่าได้มาจากไหนเลข
ฝันทั้งนั้นเลย
ฝันทั้งนั้น
จ้ะ ก็มีคนมาบอกนี่ล่ะบางเที่ยก็แต่ส่วนมากก็มีคนมาบอกแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขให้แค่นั้นบ่มีหยังเลยในความฝัน
ในความฝันนะ
ค่ะบ่ต้องตีหยังเลย
บ่ต้องตี เป็นความฝันฝันทุกงวดนี่จะมีคนมาบอก
จ้ะ
มีคนเขียนตัวเลขให้
แม่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่าอันมีคนมาเขียนให้ก็บ่ได้ฝันหลายนะจ๊ะ
เอาย้อนหลัง7งวดเนี่ยเอาย้อนหลัง7งวดที่ถือมานี่ เป็นจังไดความฝันหรือว่าได้มาจากไหนเลข
ฝันทั้งนั้นเลย
ฝันทั้งนั้น
จ้ะ ก็มีคนมาบอกนี่ล่ะบางเที่ยก็แต่ส่วนมากก็มีคนมาบอกแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขให้แค่นั้นบ่มีหยังเลยในความฝัน
ในความฝันนะ
ค่ะบ่ต้องตีหยังเลย
บ่ต้องตี เป็นความฝันฝันทุกงวดนี่จะมีคนมาบอก
จ้ะ
มีคนเขียนตัวเลขให้
แม่น
ส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่าหรือว่าเป็นคนอย่างไรมาบอกมาเขียนให้
น่าสิเป็นเจ้าที่อยู่บ้าน นั่นแหละจ้ะหนูว่าน่ะเพราะว่า
เจ้าที่อยู่บ้าน
แม่น ตอนที่ฝันตอนแรกที่เริ่มจากที่ถือติดมานี่ ตอนแรกเป็นปูเอ้ยเป็นยาก่อน
ครับ
หนูฝันว่ายาน่ะมาหาแล้วบอกฝันว่ายาตาย ในความฝันฝันว่ายาตายแล้วหายแล้วนี่หนูบอกว่าคือเฝ้าตายแท้ กะคือบ่รอก่อนวางสิก็เลย พอเห็นเรายืนอยู่ก็เลยเลียนไปกอดเรา แล้วก็เลยบอกเลขหนูว่า งวดนั้น มันออก 85มันก็จำครับมันก็โดนแล้วเนาะ
ครับ
แต่เราบอก6ตัวเลยเด้ตอนนั้นน่ะ แต่กระถือ2ตัว85แล้วก็ปนี้พองวดต่อมากับปูมาหาปูตายไปแล้วปูเสียไปแล้ว
ครับ
แมน มันออกอย่างเลยคือตอนนั้นน่ะ หนูก็จำบ่ได้มันโดนแล้วเนาะมันหลายงวดแล้วนะ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่อยๆมากับฝันว่า มีคนมาบอกเขียนเลขให้เลย
เขียนเป็นตัวเลข
จ้ะ
แล้วงวดล่าสุดก็ถึงมาครับ
งว
งวดที่ผ่านมานี่
ดล่าสุดเมื่อนึงนี่
75กับ03น่ะ
ซื้อเลขนั่นซื้อ37
ซื้อ37
แมน ซื้อ37มันออก03เนาะมันออก307เนาะ
703
703
กับ75
แมน แล้วก็มาถือ ติดนี่ก็ เลขรถนี่ เนี่ยเลขรถนี่
เลขรถ อืม
เลขรถ3ตัวตรง
ครับ
มาถือเลขรถ แล้วก็มาเลข 583แต่ก็มาฝันว่า มันจริงมันเก่าอันอย่าง594ก่อนบอก
ตอนนั้นนั่น เก้าซี่ว่าหาเก้าซี่จำอะไรกันหลายงวดแล้ว
แมน ตอนวันนั้นคือฝันว่าเอ้ยบ่ได้ฝัน จิ้งจกตกใส่แขนหนูก็ว่าบ้านเลขที่ 45ก็เลยบ่ได้ตีหยังเลยก็แค่ว่าเอา5กับ4มาบวกกันเป็น9ก็เอาใส่เลย
อืม <laughs> ตีง่ายแท้
แค่นั้นแมน
ตีง่ายแท้
คือคิดว่า5กับ4เป็น9ก็แค่นั้น
อืม จากคนที่ถือเนาะ
ค่ะ
จากคนที่ถือก็ตีไหนก็ถือแปลง่ายๆ
แต่งวดนี้ มันบ่เห็นเป็นคนแต่ว่าเพิ่นเขียนให้
เป็นจังไงครับ เป็นผู้เฒ่าบ่
น่าที่ผู้เฒ่าแหละทรงร่างใหญ่อยู่
เป็นปู่เป็นย่าติเป็นผู้เฒ่าล่างไงเป็นคนโบราณบ่
แมน จ้าแมน
คนโบราณ เป็นผู้หญิงผู้ชายครับที่มาเขียนให้นั่น
ผู้หญิงจ้ะ
ผู้หญิง
แมน
ร่างใหญ่ เป็นแม่ย่าเป็นผู้เฒ่าโบราณเนาะ
จ้ะ
นะครับมาเขียนให้ตัวแดงยิ่งครึ่งได้บ่
กระโบตัวแดงเดี๋ยวล่ะก็เขียนทุกเที่ยกับฝันก็ยังสี่เลยกระโบ
เพิ่นเขียนให้ที่นะ
ปกติธรรมดา
ส่วนมากเพิ่นจะมาเขียนให้สองตัวหรือสามตัวครับ
ส่วนมากสิล่ะส่วนมากก็3ตัวเลย
ให้สามตัวเลย
แมน หนูบ่ค่อยแบบฝันแบบมาตีเอาสิหนูบ่มีค่ะก็คือแบบถ้าฝันก็คือฝันเป็นตัวเลขมาให้แบบเป็นตัวถ้าบ่เขียนให้ก็คือบอกว่าสมมุติอันเพิ่นมาสิก็583เด้อลูกซื้อเลขตัวนี้เด้ออะไรอย่างประมาณนี้แต่ถ้าอีกอย่างก็คือเขียนให้
ครับ
บ่เคยได้มาตีความฝันจักเที่ย
จะให้เป็นตัวของยงเลย
ค่ะบางทีก็คิดเอาว่าเป็นอย่างคือมักเลขตัวนี้แท้
ครับ
แค่นั้นนะจ๊ะ
ครับผม งวดนี้เด้งวดนี้เพิ่นเขียนให้ตัวใดครับ
งวดนี้
ครับ
หนูบ่เคยบอกเลขจักเที่ยเด้
แต่
มีแต่ให้เบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอา
แม่นหนูถือ
ถือเลยเอาถือเคล็ดเลย
แม่น
นะครับถือเคล็ดไม่ต้องบอกก็ได้นะครับเนาะบางเทื่อก็ บางคนก็ถือมาหลายงวดพอมาบอก ลุยปัดสิก็มีเด้
แม่นจ้ะ แต่ถ้าคนอยากซื้อก็คือให้มาเบิ่งน้ำได้จังซี่นะ
เขียนให้ได้บ่สั่นหรือจังได
เวลาแบบหนู
เขียนให้ได้บ่
ได้
โอเคเขียนให้เดี๋ยวเด้อ เขียน บอกซื้อ บอกเสียงได้บ่นี่ ซื้ออย่างน้อยเนาะน้องอะไร
ชื่อเจนจ้ะ
น้องเจนนะครับ โอ้ซื้อเจนซื้อดีตัวนี้น้องเจน นี่อย่างก็เขาเอิ้นน่ะ น้องเจนฝันแม่น นะครับเพิ่นตัวนี้นะครับจะเขียนตัวน้อย ห้ามเขียนตัวน้อยเขียนวันที่เห็นเนี่ย1ตค65น้องเจนมาเสนอ วันนี้ปังๆนะครับ สองตัวเดียวตัดให้น้ำบ่ เอาหลายเสียงพร้อมเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
ตัดเอาเลยค่ะ ตัดเอาเองเลย
ฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน มองกล้องผมแน่มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
บ่เบิ่งจะได้ <laughs> ผู้ใดถือก็ไปเฮ็ดบุญเด้อ
<laughs> แม่นแม่นแม่นครับไปถือไปเฮ็ดบุญ นะครับเด้อโอเคนะครับ พี่น้องสองตัวตัดเอาเองเนาะ
จ้ะ
นะครับอ่ะพี่น้องก็ลองเอาไปขอพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสลับความฝันของน้องเจนนะครับมีผู้เฒ่าเนาะแม่นบ่ครับ มาเข้าฝันมาเขียนให้ สู้งวดแม่นบ่ครับ7 งวดซ้อนแล้ว แม่นบ่
กะอาจสิเว้นแด่จักงวดสองงวด
กสิเวน อ๋อ962ก็เป็นตัวเลขที่งามเด้อนะครับทุกคนทุกท่านนะครับตัวเลขที่งาม น่าลงทุนคือกันนะครับ962 96 92 62นะครับจัดไป เฮงเฮงรวยรวยๆกับน้องเจนฝันแม่น นะครับ อะไรก็
63
63ถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายคลิป ฮะ
แล้วสี่ให้รถ
63
มันเท่าใดก็7063บ่เนาะมันออกเลขเล่าแล้วเนาะมันนั้นตอนเนาะเลขเล่าเลขนั้น
63 63
พ่อก็ไปเบ้าเอาก็ได้บ่ต้องเอาลูกเจนลง
เพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้ เพิ่งจะบอกนะครับว่าพี่บ้าบอกเลข63อันนี้ความฝันของน้องเจน ได้962แล้วก็ ผีบ้ามาบอก ผีบ้าแต่คนบ้า
บ้า
คนบ้าวะคน
บ้า
คนคืออันสายันนะ
โอ้คนบอ
บ่ค่อยเต็ม
คนบ่ค่อยเต็มคนบ่ค่อยถึงบ่คนบ่ถึงร้อย
เพิ่
นะครับ
นบอกเพิ่นมาสี่ใส่ป้ายทะเบียนรถเพิ่นบอกเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็มาสี่ใส่
คนบอก อ๋อ ครับเอา
มันออกเลขฮานอยหรือเลขลาวมันนั่น
ได้สองตัวพร้อมพี่เนี่ยพี่น้องได้มันหันได้สามตัวปัจจุบันจะได้สองตัวพร้อม หลักหกด้วยนี่962กับ63จัดหนักจัดเต็มนะครับ1 ตุลาคม 2565นะ